ผมเกิดความคิดใหม่ว่าเราจะพูดในรูปแบบอย่างวินัยปาฏิโมกข์ คือเอาหลักใหญ่ๆมาพูด ให้ทั่วๆไปทุกๆหลัก ให้สะดวกแก่การศึกษาจดจำและเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในอนาคตด้วย แม้ว่าจะลาสิกขาเอาไปเป็นฆราวาสแล้วก็ยังใช้ได้ มันจึงได้แก่หลักใหญ่ๆสำหรับพระพุทธศาสนานั่นเอง เรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ ซึ่งจะได้พูดกันในวันนี้เป็นวันแรกสำหรับชุดนี้ ตอนนี้เคยพูดกันบนหน้ามุกบนหินอ่อน รู้สึกว่ามันยัง ไกลต่อเจตนารมณ์ของความเป็นบรรพชิต พระพุทธเจ้าท่านก็ ประชุมสงฆ์ ทำสังฆกรรมบนพื้นดินไม่มีหลังคา ฝนตกต้องเลิก แล้วก็บนพื้นดิน ตรงไหนที่มันสะดวกจะนั่งกันได้ เป็นวง กว้างพอและฟังกันได้ถนัดโดยไม่ต้องมีเครื่องขยายเสียง แต่ถ้าว่าที่จริง สังฆกรรมนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้สิทธิของสงฆ์ เป็นเรื่องทางวินัย มันจึงเกี่ยวกับขอบเขตของสิทธิ คือว่าภิกษุอยู่ในขอบเขตเท่าไรที่จำเป็นจะต้องมาร่วมประชุม มันก็จึงสมมติสิ่งที่เรียกว่าสีมา เช่นสมมติสีมาทั้งเมืองชัยยาเป็นหนึ่งสีมาอย่างนี้พระทั้งเมืองชัยยาจะต้องมา ร่วมประชุมจึงจะเป็นอันประชุมอย่างนี้เป็นต้น นั่นเป็นเรื่องวินัย เดี๋ยวนี้เราเป็นเรื่องธรรมะ ไม่ต้องเกี่ยวกับสีมาไม่ต้องเกี่ยวกับ ระเบียบอย่างนั้น เอาแต่ว่าให้ได้สะดวกที่จะฟัง สิ่งที่ควรจะได้ฟัง ให้เห็นว่านั่งกันกลางดินอย่างนี้ มันทำให้ระลึกนึกถึง อารมณ์หรือบรรยากาศ ในสมัยพุทธกาลได้ง่าย ว่าที่จริง ท่านทำกันอย่างเป็นธรรมชาติธรรมดาที่สุด ไม่ได้ ทำอย่างสมาคมมีเกียรติใหญ่โตระโหฐานยกป้ายเหมือนอย่างเดียวนี้ ความจริงท่านจะทำกันอย่างที่เดี๋ยวนี้เรียกกันว่าแก๊งอะไรทำอย่างนั้นก็อย่างหนึ่งมากกว่า คือทำไม่ได้ โฆษณาอึกทึกโครมครามไม่ได้ทำอย่าง ครึกครื้นไม่ได้ทำอย่างที่เรียกว่า จะเอาหน้าเอาตา เพียงแต่ทำเอาเนื้อหากันจริงๆ นั่นเราก็ควรจะคิดอย่างนั้น คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าลองนั่งกลางดินกันดูบ้าง เพื่อจะเกิดอารมณ์อันใหม่ จะเกิดหรือไม่เกิดก็คงจะรู้แก่จิตใจของคุณ อยู่เอง ได้เอง ผมขอนั่งอย่างนี้ โดยถือเอา ประโยชน์พิเศษสักหน่อย เพราะไม่ค่อยสบาย ก็ยกประโยชน์ให้แก่คนป่วยที่ต้องนั่ง อย่างนี้ ถ้านั่งพับขาเดี๋ยวก็เกิด ขัดข้อง เรื่องเลือดลมขึ้นมาอีกก็จะพูดไม่ได้ก็ได้ เอาละเป็นอันว่าไอ้เรื่องธรรมปาฏิโมกข์นั้นคือจะพูดถึงหลัก ที่สำคัญเป็นหลักหลักดุ้นดุ้น ที่ปักไว้เหมือนกับว่าหลักกรุยทาง ของพระธรรม ในพระพุทธศาสนา ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่ว่ามาถึงปัญหาที่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก่อน ในวันแรกนี่ผม คิดว่าจะพูดถึงเรื่อง พระรัตนตรัย ฟังดูแล้วมันออกจะเป็นการกระทำ ตามแบบฉบับหรือตามธรรมเนียมอยู่สักหน่อย ธรรมเนียมว่าจะเมื่อจะพูดถึงพุทธศาสนาก็ต้องพูดเรื่องพระรัตนตรัยกันก่อนเช่นรับสรณาคมก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ผมไม่ได้มุ่งหมายว่าจะพูด โดยอาศัยหลักตามธรรมเนียมอย่างนั้น จะพูดโดยอาศัยเหตุผลที่มันมากกว่านั้น ก็ขอให้ กำหนดจดจำเอาไปใช้เป็นประโยชน์ให้ได้ที่จริงผมควรจะใช้คำที่เป็นกลาง ระหว่างศาสนาโดยซ้ำไป ถ้าเราใช้คำว่าตรีรัตนะหรือรัตนตรัยมัน ก็มีใช้กันอยู่แต่ในวงพุทธศาสนา สิ่งที่ใกล้กันนั่นหรืออย่างเดียวกันนั่นในศาสนาอื่นเขาก็เรียกอย่างอื่น เช่นในศาสนาฮินดู ในประเทศอินเดีย เขาก็เรียกว่าตรีมูรติ ซึ่งแปลว่าหลักสามหลัก หรือพระเป็นพระเจ้าสามองค์เหมือนกันตรีมูรติ ที่เป็นของศาสนาคริสเตียน รวมทั้งศาสนายิวและที่มันเนื่องกันเรียกรวมๆกันว่าศาสนาของพวกเซมิติก คือหมายถึงพวกยิวทั้งหมด และพวกอาหรับตอนตะวันออกตะวันตก เฉียงใต้ ของประเทศอาหรับนั่นเป็นเครือเดียวกันหมด เรียกว่าพวกเซมิติกศาสนาของพวกเซมิติกนี่ก็มีไอ้สิ่ง ที่เป็นสามอย่างนี้เหมือนกัน เขาจะเรียกเป็นภาษาอาหรับ หรือภาษายิวอย่างไรผมก็ไม่ทราบ แต่ที่ทราบก็คือที่เขาเรียกกันใหม่เป็นสากล ซึ่งเรียกว่า ตรีนิตี้ ตรีสามอีตี้ภาวะ ตรีตี้ภาวะสาม เดี๋ยวนี้ก็มาแปลกันในประเทศไทยนี่ว่าตรีเอกานุภาพ อานุภาพสามอย่างซึ่งรวมเป็นหนึ่ง นั่นก็คือสามอานุภาพนั่นเอง เขาเรียกว่าสามอานุภาพในเมื่อเราเรียกว่า แก้วสามดวง หรือพวกฮินดูจะเรียกว่าพระเจ้าสามองค์ นี่ขอให้ เข้าใจ เป็นหลักในเบื้องต้น ทีหนึ่งก่อนว่าทุกศาสนา จะมี หลักสำคัญ ในฐานะเป็นหัวใจในฐานะเป็นหลักเกณฑ์ ในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือในฐานะอย่างอื่นอีกก็ได้ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ล้วนแต่เป็นสาม ตรงกันหมดอย่างน่าอัศจรรย์ อย่างคริสเตียนก็มีตรีเอกานุภาพ พระบิดาพระจิตพระบุตร อย่างฮินดูก็มีตรีมูรติ มีพระพรหมพระนารายณ์พระอิศวร คือพระเจ้าผู้สร้างพระเจ้าผู้ควบคุมพระเจ้าผู้ทำลายล้าง ไอ้เราก็มีตรีรัตนะคือรัตนะสาม มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมมีพระสงฆ์ นี่ขอให้เข้าใจไว้เป็นหลักพื้นฐานชั้นหนึ่งก่อนว่าทุกศาสนามี ตรีเอกานุภาพก็แล้วกัน ยืมคำของคริสเตียนมาใช้มันสะดวกกว่า